แหย่ไม่ได้ตอนที่ 30 ผู้หญิงคนนั้นเป็นใครกันนะ องค์ชาย นี่คือสารที่ส่งจากเด็กสืบแคว้นแม่ทัพขอรับ นี่อะไรนะ คุณชายสามมีความรัก และยังซื้อชุดให้ผู้หญิงด้วย ฮะ ชุดนี้คุ้นๆนะ เอ๊ะ เลือกเลยขอรับแม่นาง ปิ่นปักผมรุ่นใหม่ล่าสุด มาที่นี่ทีไร ข้าก็ไม่มีเงินซื้อของพวกนี้สักที ฮ่า เอ๊ะ คุณชายมาแล้ว เจ้าเลือกได้ตามสบายเลยนะ คนรวยกับคนจนนี่มันแตกต่างกันจริงๆ ข้าออกไปดีกว่า ของพวกนี้ไม่เหมาะกับข้า เอ๊ะ โอ้ช่างสวยอะไรเยี่ยงนี้ แม่นางมาคนเดียวหรือ ถามเหรอ อยากได้อะไรข้าซื้อให้ ไม่ต้อง ขอบใจ เจ้า อย่าเพิ่งไปสิคนสวย ไปตายซะ ก้าวแต่เนื้อต้องตัวข้า สวยแล้ว จับนางให้ได้ ฟึบ หยุดเดี๋ยวนี้นะ ใช่จริงด้วย